เอาพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้องมาขึ้เข่าตรงกันพี่น้องมาเนี่ยมือนเอิก้อดมูนรงกันพี่น้องเก้อดมูพี่น้องมามาพี่น้องมาขึ้นข่าวตรงกันมาก้อดมูก้อดนางมูพี่น้องมามาแกะตรงกันมาเด้วยพยุงหัวหน้าเด้วยขอนวันด้อ อ่ะเดี๋ยวมาคิดูกันมาเออลยอื้มแดกอือเหรอกอดหมูมาอืมครับอือ้มเหรอ Hãy nắng mua nè, mm. Đẹp

quay lại mô, bắp tay mình đi chậm Hãy subscribe

cầm là hà nhiêu năm mươi năm năm mươi năm năm mươi năm nó nó dẹp กอ,อนเ,เดียวมาเริ่มเลยแดงขึ้นได้ขึ้นมาเลยขึ้นได้ขึ้นมากินมา,มากคข่อยค่อยนางมู ขึ้นมาขึ้นมาได้อือื้อ

No, no, okay. I right, do so. còn mấy ông bốn ừ. rồi à thế sau đó chúng mình sẽ hỗ trợ thêm cho nó phải đâu cho có gì Ich war auch nicht